อืมเอาอีกแล้วที่ที่ไหนอีกแล้วล่ะครั้งนี้ ตลาดเที่ยงคืน สยองขวัญอันนี้มันไม่ใช่ตลาดนะฮะ
เสียงน่ากลัวจังเลยครับ
มันคือ market คือ market นะฮะมันคือห้างสรรพสินค้าเนี่ยคือนะไปง่าย เอาละเกมนี้เอาคนครั้งที่แล้วเราเล่นอะไรไปมิง ลาสักผ้าเที่ยงคืน
อ่ารับซักผ้าที่คืน
ครั้งนี้มาเล่นอีกแล้วแล้วดูกันว่าครั้งนี้จะเป็นเกมเกมเหมือนเดิมหรือไม่ปะ
โอ้ my god
ไม่ต้องรีรอเลือกไปเลย
อืม
เฮ้ยหมิง
ไม่ต้องไปดูก็ได้นะพี่ พี่จะไปดูก็ได้นะ
ว้า
บอสเดี๋ยว
ว้าว
แล้วเราผู้ชายคนเดิมปะเนี่ยเธอเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ชายคนเดิมอุ้ยเราเรียนจบแล้วเราเรียนจบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมัน
ไม่ใช่เป็นผู้ชายคนนั้นไม่ใช่เหรอที่มันฆ่าเราเขาก่อนอะ
อ๋อ เออที่มันฆ่าเราเป็นฆาตกรใช่ปะเนี่ยเนี่ยถ้าเลือดถ้าแบบมีเลือดเปื้อนเสื้อนี่ใช่เลยอะมิง ปะ
ไปครับเตลเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เรามาทำงาน
เรียนในวันนั้น
เนี่ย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 
เราทำงานเสร็จแล้วแน่เลย
เด็กนักเรียนในวันนั้นมา มาสมัครงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในวันนั้นแน่เลย
yes เราตอนนี้ครับเราเรียนจบแล้วนะเราไม่ได้เป็นไอ้หนุ่มซักผ้าโง่ๆแล้วหลังจากเรารอดมาจากฆาตกรได้แล้วก็มาสมัครงานที่นี่ต่อเราเลยนะเรากะดึกกับพวก
เกรด
เรากะดึกแน่เลยว่ะ
พี่เวลาพี่เวลา
โอ้ยมี
ตอนนี้
เมงด้วย
เอ้ย
เฮ้ยราเมง
เขาว่ากะแสดงว่าเรามากะเหมือนเดิม
สวรรค์ โดริโทสีรุ้ง
เฮ้ย เรียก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 สิทธิ์พวกเรียกสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เฮ้ย
โดริโตสีลุง
ลิขสิทธิ์อู้
โดริโตสีรุ้ง
รถใหม่แน่เลยนี่อะไรเนี่ย
อันนี้โดริโตสี
อ๋อเราต้องออก
โอเค
ม่วง
ไปข้างนอก
อ้าว
เปลี่ยนบอกว่า
มันปะอ๋อนี่ไงนี่ไงมีนาตามมาตามมาตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้มันมีเครื่องหมายคำถามอยู่เหมือนเดิมฮะคนสร้าง
อ่าพี่ออกมาข้างนอก
อ้าวมาตรงนี้ดินี่คนสร้างคนเดียวกันนี่ e เพื่อเริ่ม start โอเคนี่เรา start กะแล้ว โอเค เรามากะดึกแล้วหมิงทำไมเราไม่สมัครงานกะเช้าวะ
บรรจุ บรรจุลายอาหารตะกร้าสีแดง
เราสมัครงานกะดึกตลอดเลยพี่
สงสัยเราชอบตอนคืนแน่เลยเราคือแบ็คแมนหมิง
ใช่เพราะเราอะหลับในตอนเช้าแต่กลางคืนเราทำงาน
สีแดงตะกร้าสีแดง
อะไรอะบรรจุรายการตะกร้าสีแดงที่ สถานีเช็คเอาท์โอเคงั้นต้องไปที่เช็คเอาท์ก่อนโอ้โห
นี่ไง
โอเคต้องเอาอันนี้มาใส่ เย็บไปแล้วก็ไปใส่นี้โอเคเติมตอกเติมตอก
อันนี้ด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้ฮะ
ใครมันจะมาตอนคืนแล้วหมิง เขาไม่หลับหมดแล้วเหรอ
ไอ้พวกนอนดึกไง
ผีหลอกวิญญาณ
เหมือนพวกเรา ไปเดียวกับพวกเราไง
ไอ้พวกไม่หลับไม่นอน
เหมือนพวกเรานั่นเอง อืมแล้วแต่ทำไมเราไม่เข็ดจากครั้งที่แล้วเหรอทำไมต้องกัดดึกตลอดเลยวะ
นั่นดิ
เราควรจะเข็ดจากครั้งที่แล้วแล้วนะ
เรามาทำอะไรที่นี่นะ
มาทำงานกะดึกเถอะพาสไทม์
สงสัยกะเช้าเต็มกะดึกไม่มีใครทำเลยเลยต้องมาสมัครงานช่วงกะดึกแทน
อ๋อ
ทำไมรถมาจอดสองคันไม่เห็นลูกค้าเลย
อุ้ยมีคนมาแล้วดูท่าเดินเขาสิ
สวัสดีครับโอ้โหโคตรเลิศแล้วฝนตกด้วยไงเด้อดูฝนตก
เร็ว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 
โอ้คนผู้หญิง
อุ้ยถ้าเดินแบบ
ดูท่าเดินเขา
โอ้โคตรเลิศอ่ะเลิศตัวแม่มั่งอ้าวติดติดติด
อ่ะเดินติดอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณน้า
แล้วดูเขาเดินกลางฝนไม่มีร่มมากเลยเหรอคุณผู้หญิง
โอ้ข้างหลังเหมือนผู้ชายมาก
บ้านคุณมีร่มเหรอ
กลัวเดี๋ยว
เลยเธอ มองข้างหลังเหมือนผู้ชายแบบมันก็ดิฟอร์ดจีอะไรก็เนอะ
ดูข้างหลังดูเป็นเหมือนผู้ชายนะแต่ดูข้างหน้าผู้หญิง
จริง
แบบ I gonna die for the จี
คุณครับเอ่อ เราไม่อนุญาตให้ลูกค้าที่ตัวเปียกเข้าร้านนะครับเอ่อ
อุ้ยวักวักวัก
คุณควรจะพกร่มมาก่อนนะครับนี่เป็นการตักเตือนนะครับคุณลูกค้าโอ้ยคุณลูกค้าหยิบอะไรเอาเผือกหน่อย
เดินเข้ามาก็หยิบของปุ๊บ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 เลยอ่ะ
เผือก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  เผือกเผือกเผือกคุณลูกค้าปะหยิบอะไรอ่ะ
เอาลูกค้าหายตัวได้อะอัน
คุณลูกค้าหยิบอ่าซอสอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่าน้ำดื่มวะ
พี่อ๋อแตงโมแตงโมแตงโม
หยิบแตงโม นี่เรากำลังเผือกคุณลูกค้าอยู่นะเนี่ย เผือกคุณลูกค้า
คุณลูกค้าเขาทำไมเดินช้าจังเลยครับ
วันนั้นเผือกคุณลูกค้าว่ะ ตามคุณลูกค้าไป I come you for the God the G I come to the I will come to me I come to the
สวัสดี โอ้ my god มันมา แล้วมันมาแล้ว
อะไรมิงเกิดอะไรขึ้น
อ่า
พวกเธออย่าทำกันอย่างนั้นสิฉันรู้สึกเกย์นะ
เฮ้ย เกเรโอเคเขากำลังจ่ายตังค์ โอเคครับมาเตสเตสมาแล้วมา
โอ้โหแบบ
อุ้ยมันไหลเข้าถุงเองเลยอ่ะ
เฮ้ยโคตรไฮเทคอะ โอ้
เจ๋งเกิน
เอาไปดิ ไปไม่ได้ไม่มีไม่มีใครแปลได้เลยเหรอ
Of the East
ไม่ได้ครับ ทั้งหมด ประมาณนี้ครับ
How much ใช่มันมีแค่นี้แหละในคืนนี้
อ้าว
ทั้งหมดประมาณสิบบาท
นั่นทั้งหมด
สิบดอลลาร์ครับสิบดอลลาร์ครับ
สิบดอลลาร์ สิบดอลลาร์จุด
สิบดอลลาร์ห้าสิบหกเซนต์
ไอ โอเค watermelon อะไรเนี่ย
เพราะว่าสำหรับแตงโม
อืม hurry up
เร็วสิ
โอเคคว้าเงินสดเอาเอาเงินเอาเงินไป
เก็บเงินเก็บเงิน
โอ้โห
ใครเงินวะ
ลูกค้าครับอย่าตากฝนนะครับเป็นห่วงครับเดี๋ยวไม่สบาย
ไปหาแล้ว
ฝนตกอีกแล้้ว
อีกแล วคืนนี้คงหนาวกว่าคืน
คืนไหน
เฮ้ยเดี๋ยวดิว่าเขาจะขับรถแบบแบบเดิมไหมแบบเดิมกับใครแล้วไหมคนสร้างเดียวกันด้วยเนี่ยเดี๋ยวดิ
อืม
อ้าวอ้าว
โอ้โอ้โอ้ยค่ะ
โอ้แบบเดิมเลยแบบเดิมเลย แบบเดิมเลยอ้าวเอ้ยได้
แบบเดิมเลย
ไปไปไปกลับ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 เดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเป็นหวัด
โอ้ยเหยียบตีนอีก
เป็นหวัดเดี๋ยวโดนเธอห่วงเฮ้ย
อุ้ยทำไมไฟในร้านดับอ่ะ
เอาไฟดับ what อยู่ดีบุบเลยอะ what
เราคงต้องไปเปิดไฟฉุกเฉินอะ
มีแดงตรงนู้นด้วยโอเคบ้างนะต้องไปตรงแดงป่ะ โหเหมือนรถตำรวจเลย
ไปด้วยรอด้วยโชว์
what มิงเฮ้ยมิงตัวอะไรอะมันมันมันยืนหันหน้าตรงนี้มิงดูดิมิงมิงอย่าเข้าใกล้มิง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 มาทีโพสอะไรเฮ้ย เมื่อกี้มันลุกขึ้นมาทีโพสด้วย
เขากำลังแบบเขากำลังแบบ
มันทีโพสใส่เรา
โอ้มิงเราไม่ต้องกลัวละมิงดูนี่ โอ้ ของซื้อของขายปะ
บูเลต
ว่าละ
บูเลต
shotgun
การถูพื้นถูพื้นมาถูพื้นอยู่นั่นนะโอ้ยแรก
shotgun
ม็อบ
ก็ว่ามีบวกอะ
Where is my mop ฉันต้องการ my mop อ๋ออยู่ห้องน้ำแน่เลย
อยู่อยู่หน้า ไม่ใช่พี่อยู่ด้านนอกอยู่ด้านหน้าเลยด้านด้านหน้าด้านหน้า
วิ่งไม่ได้ด้วยเกมนี้เร็วอยู่แล้วอ่ะ นี่ ไงนี่ไงอยู่ด้านหน้ามีนาต้องตามนี้ไปเว้ยต้องตามเครื่องหมายนี้ไปเว้ยเป็นเครื่องหมายเดิมเราไม่ได้แค่รับดูแลครับเรารับทำความสะอาดแต่เมื่อกี้มันมีตัวอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยชายกายเหรอวะ
Where is my mop
เอส ซี พี เหรอ หันหน้าควับเลยแล้วมีนาเข้าไปใกล้มันก็หันกลับมา
เอาตรงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันสกปรกมากที่สุดอะสีดำๆได้หมดเลย
น่าใครวางแซนด์วิชตรงนี้เนี่ย ขวาได้ไหม
เนี่ยมันไม่มี
เฮ้ยเออว่าเดี๋ยวเรามีลูกซองหรือเปล่าวะ
ช็อตกัน
shotgun ด้วยเรามีกูมี shotgun ด้วยมาดิเดี๋ยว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 งัดหัวคมเลย มาดิตัวมี shotgun อะ
ไม้ถูพื้นแห้งอ๋อไปทำแบบทำความสะอาดห้องน้ำ
ลูกค้ามาไหม โอ้ ใช้ทีนี่ใช้คุ้มใช่ไหมเนี่ยคนเนี้ย คนจ้างเราใช้ทีใช้คุ้มเลยฮะ ทำความสะอาดทุกอย่างอะ
ทำไมอันนี้มันต่ำกว่าเพื่อนเขาเลยวะ
โอ้ ทำความสะอาดไงวะ เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูได้เปิดประตูได้สวัสดีครับมีใครอยู่ในห้อง โอเคกำลังพูดเลยสวัสดีครับมีใครอยู่ห้องน้ำไหมครับโอเคมีจริงเดี๋ยวขี้อยู่เนี่ยเด้อดูโอ้ยเด้อดู
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the man?
ฟ้า
กำลัง
อี
เขากำลังเช็ดถูเช็ดถูอยู่
ขอโทษครับพี่เมื่อกี้ชายกายกำลังนั่งขี้อยู่ขอโทษครับพี่สงสัยห้องตกใจแน่เลยมาทำความสะอาดห้องนี้ด้วย
อ้าวนี่นี่เขาความสะอาดอยู่
เขาออกห้องน้ำเขาไม่แบบกดชักโครกกันเหรอวะ อันนี้ไม่ใช่ไม้ถูส้วม
เท้าตันนะเท้าตันเท้าตันนะเท้าตันเฮ้ยแล้วทำไมห้องน้ำตรงนี้มันล็อกอะ
เอ เอาออกไหมเอาก็
ต้องมีประเด็นต้องมีประเด็น
รู้สึกว่ากระจกห้องน้ำมันดู
สงสัยมันกำลังจะกลายร่างเป็น Skibidi Toilet แน่เลยเมื่อกี้ มันกำลังจะรวมร่างกลายเป็น Skibidi Toilet เว้ย
เอาลูกค้ามาลูกค้ามา
ได้ยินเสียงหัวเราะปะ
เฮ้ยมีคนเข้ามาสวัสดีครับลูกค้า เสียงหัวเราะ
โฮโบ โฮโบใครอะ
ได้ยินแป๊บๆเหมือนกันเดี๋ยวครับพี่โอโบน่าจะชื่อเขา
เขาต้องการชีสนะ
คนแก่เนี่ย ไปแก่ด้วยโอ้โหช่วยวิวไหมครับเนี่ย
ให้ไอติม
ทำไม
เขาต้องการชีสซี่
อ๋อเราต้องเอาชีส
เขาเมาจังเลยอ่ะทำไมเขาดูเมาวะเมาแน่เลยลุง
ไม่
โอ้ลุงแอลกอฮอล์ไม่ดีอะลุงโอ้กินแอลกอฮอล์หึงเลยดูดิขนาดยืนยังยืนไม่ไหว
ฮะอิด เขาต้องการอิดเหรอ
เอานี่เธอเดี๋ยวนะไอ้แซนด์วิชคืออิดเหรอ
ไม่เธออันนั้นแซนด์วิชแต่แต่แต่ที่เขาบอกให้ไม่เก็บว่ามันมีอิดด้วยอะ
โนเขาต้องการชีส
เอามีอิดด้วยเหรอ
แล้วเขาก็ยังต้องการอิดด้วยนะ
เอามาทำไมอ่ะเอาไปทะเลาะกับใครพี่ อุ้ย
โอ้
ไททันไททัน ยูวีนะไม่ถูกเดียวเว้ย
อย่าเลย ไททันไททันเวอร์ชันสภาพ
เออก็ไม่ดีนะวีนะก็ดีนะ
อ้าวเราไม่จ่ายตังค์ด้วยนะ
น่าจะเมาจริงแล้วมั้ง
ไม่เราเอาของฟรีของที่มันตกตามพื้นให้เขา
โอ้โห ของฟรีเนี่ยลุง ทนไว้
อะไรนะ
เฮ้ยไอ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงแสงสีแดงอีกแล้วไอ้น้ำมาอีกแน่เลยมาดิเอาไม้ถูพื้นฟาดหัวมาดิ
ปิงอะไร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 
อะไรอ่ะทำไมแดงๆเพียบเลย
แรงๆเลย
มาดิไม้ถูพื้นฟาดหัวมาดิไม่มีปืนไม่เป็นไรตรงมีไม้ถูพื้นนะเว้ย เฮ้ยหมิงเอาแล้วแล้ว
อ๋อรถของเล่น
เอาวาดมาจากไหนมาจากไหนแล้วขอเล่นล้างน้ำเห็นเอาปิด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 เอาไงอ่ะเอาไปเดี๋ยวพื้นฟาดมันอ่ะ
เหมือนว่ามันจะให้เราตามไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะตามมันไปตามมันไป
ผีสิงรถของเล่นเหรอให้ดูอ่ะตามมันไปอ่ะตามมันไป
ตามมันไปตามมันไปอะตรงนี้มันอยู่ตรงเนี้ยอะไรวะ
เอา ต้องรอมันหยุดถึงจะเก็บได้เหรอ
อะไรมัน อะไรมันมันก็อยู่ตรงนี้
อ๋ออะไรอะไร
อะไร
อะไรอ้าวแล้วก็เป็นอะไรเนี่ย
ติดแฮนติด
ใครก็ได้ช่วยหยุดเอาไม้ม็อบถูเหอะ
<laughs> ไม้เพียบเลย อ่ะมานะช่างมันเถอะปะ
โอ๊ย
เฮ้ยอะไรอะไร
มันโผล่มา
ตรงไหนจะลองของเล่นเหรอ
ตรงเมื่อกี้ตรงที่รถมันอยู่แล้วหันหลังกลับมาเจอมันอะ
เฮ้ยมันสิงเอาวัดตก คู่ quest มาละ ว่าคว้าคว้าสต็อกจากห้องหลังและเติมสต็อกในชั้นวางเอ็งยังจะทำงานต่ออีกกับพวก เอ็งเจอขนาดนั้นยังทำงานต่ออีก
เห็นขนาดนี้คือ
หมิง แล้วว่าที่นี่ไม่ไม่ปลอดภัยว่ะที่นี่มันไม่แบบน่าจะเป็นแบบ แบบแบบสถานีสถานีทดลอง SCP ก่อนแล้วเนี่ย ย้ายเป็นห้างแน่เลยมามาวางสต็อกต่อวางสต็อกต่อ อย่างท้ายว่าหมิงตรงหน้าตรงหน้าโอเคเรียบร้อย ข้างนอกฝนตกด้วยอะมาถูมาถูฝนตกกันเถอะ
ถือไม้ไว้ถือไม้ไว้
เฮ้ยพี่มินา
เออ
กูตีหัวมัน
มาดิมาดิมาฟาดอะ
ตรงนู้นน่ะตรงนั้นมันมีรถตู้อะ
โห อะไรอะร้านไฟดับเหรอ
เธอก็เดินถอยกลับมาเพื่อความปลอดภัย
ร้านไฟดับร้านไฟดับอีกแล้วหมิง
ต้องไปที่ห้องห้องเก็บของ มันอยู่ในร้านปีนปีนปีนขึ้นนี้เลย
ฮะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร เขาเจอเราเจอมาแล้ววอดวอดมิงมันขึ้นไปมันขึ้นไปหามิงมิงมิงระวัง
โยโย่ ไม่ไม่เราอยู่คนละชั้นกันพี่
เหมือนความรักอะเธอระวังเธอระวังอย่าเดินไปตรงนั้นมีผีมันอยู่
เขาเอา shotgun มา
เอ ส ซี พีชายกายมามันตามเขาแน่เลย
เขาเอา shotgun มา
มันติดอะเธอมันติดอะ
อืมมัน
เธอเธอยิงมันยิงมัน shotgun มายิงมัน
มันอยู่ไหน
มันมันติดมันติดมัน bug
มันติดอยู่ตรงไหนอะ
มันบักอยู่ไปละ
เธอเธอ มาแล้ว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 มามาเขามาเขาโอเคเอาเดี๋ยวนะมันมันไปไหนนะมันวนมันวนมามาเขามันงงอยู่วัดอะไรเนี่ยมันมันเดินมั่วมากเธอตอนเนี้ย มันวนมันเหมือนอันนี้อยู่ สับสน
เธอไปเอาปืนมาจากไหน
ห้องด้านหลังอะ
ที่ที่ห้อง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 หลังห้องหลังมานี่มานี่
ห้องกดอะมันมา
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ๊ยทำไมทำไมโอ๊ยเกือบโอ๊ยตาย
มา
ยัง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 ไม่ตายยังไม่ตาย
มา
มา
เรือลูกสองมาแล้วมาแกเมินชั้นต่ำไปไอ้น้องมาดิ
มันมา
ไม่ไม่เลยระวังระวังยิงอืมอันนี้หมิงป่ะเฮ้ยนี่ถืออืมเอาเอาปังปัง
ยิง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  โอ๊ยเดินไม่ออกก็ขอไม่ออกโอ๊ย
นี่เน่มีปืนแล้วไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเราห้าวค่ะ
อืม จุดออกมันจุดออกมันจุดออกมันใช้กายใช้กายมาโอ้ยเจ็บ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 โอ้เจ็บแล้วคืออัดกันตรงเนี้ยมาอัดกันทำไมตรงนี้เอ้ยตายซะชีเนชีเน
ชิเน่
สอยสอยมันมันหันตูดให้มันหันตูดให้โอ้ยมันหันตูดให้โอ้ยทำอะไรทำอะไรน้องเอ้ยโอ้ยติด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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชิเน่ไปก่อนพี่
โอ๊ย
ตาย วิ่งก่อน
ไอ้เหี้ย
วิ่งไม่ได้อีกวิ่งไม่ออกก็น้อง เอ้ยระวังวิ่ง
โอ๊ยติดอ่ะ
วิ่ง
มันเดินช้าตัวละครอ่ะ
จริงวิ่งไม่ได้อุ้ย
โอ๊ยมันมันมันพยายามมันพยายามฆ่าเขา
ช็อตหน้ามันช็อตหน้ามันเอ้ยเอ้ย ช็อตหน้ามัน
อย่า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 เลือดเหลือ
ยิงมันยิงมันมาดิมาดิมาดิมันบอกให้อะไรมันบอกให้อะไรมันบอกให้อะไรหมิง quest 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 บอกว่าอะไร
เขาบอกให้ไปเอา shotgun ที่ห้องด้านหลัง
โอเคเอามาละเอามาละแล้วไงเอามาแล้วไงยิงมันยิงมันสุดสุด
โอ๊ย เดินไม่ออกเดินไม่ออกเดินไม่ออกอ่ะ
นี่ตรงนี้อันนี้เลยโอ้โหปังปังเลย
เขาตายแน่เขาตายแน่เขาตายแน่
อันนี้อันนี้ก็เธอเหรออัด ตายแบบหล่นแบบหล่นเอ้ยมันติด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 คนตบยาย่าเป็นพีวีตอนนี้ย่าเป็นพีวีเอ้ยเอ้ยโอเคมันมันมีมันมีเจ็บมันมีเจ็บ
เธอจะต้องให้การเสียสละของย่าไม่สูญเปล่า
เอ้ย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 เจ็บมากๆเลยพวกโอ้ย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 เจ็บเจ็บรัวเลยรัวเลยไม่ไม่มันตามฉันมาชิบไก่แล้วมันตามติดเลยด้วยโอ้
ยิงมัน ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
โอเคโอเคเอามานอกเอามานอกอุ้ยตายตายอืออืออือชิบไก่แล้วโอ้ยออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกโอ้มันตามติดเลยวิ่งไม่ออก ออกไปดิออกไปดิออกไปติดติดติดออกไปก็ติดโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดแกเธอโอเคมีนาฉันไปต่อกับย่าได้เลยมีนา เฮ้ยมันตามติดงี้ไม่ไม
เธออย่าทิ้งฉันสิ
ตาย
่เออเดดเดดเดดเออ
no no
แล้วหมิงก็ติดอยู่ในนั้นตลอดกาล
มันไม่ตายอ่ะเดี๋ยวจะลาออกแล้วนะ
ลาออกลาออกเลยหมิงเราลาออกละลาออกเลยนอนตายก็ไม่ยี ประมาณนี้ทุกคนก็
อ๋อถูกจังหวะละ
สำหรับ สำหรับ market เที่ยงคืนสยองขวัญ ที่ ลูกค้ามีแค่สองคน มาดีจริงๆคนเดียวด้วยซ้ำอีกคนหนึ่งมาเอาของฟรีแม่ม
มาอันนี้
อะไรคนหนึ่งเป็นบ้าอะไรไม่รู้แม่ม ก็มานี้ก็ไปเจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ตลาไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมากแหละคลิปนี้ มาสไตล์เดิมแล้วคลิปหน้าจะเป็นภาคต่อของไอ
มันไม่ตาย หัวเราะแล้วนะ
แล้วคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นภาคต่อของอ่าไอ้ไอ้นะ
ร้านซักผ้า
ซักผ้าเที่ยงคืนนะฮะอาจจะเป็นอันนี้นะฮะก็เป็นภาคต่อมันเนาะมาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับเรียกคลิปนี้ลาไปก่อนครับหมิงก็กำลังกรีดร้องอยู่ใน
แบบเร็วมากเร็วมาก
market อย่างที่ โอ้โอ้โอ้เสียบหูเลย อย่าลืมติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ
นางหงุดหงิด
หน้าแล้วก็หงุดหงิดอ๋อกูดเมา ครับบนกูดเมา